โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง I am Mod นะฮะก็วันนี้ผมสั่งกล้องวงจรปิดมานะครับยี่ห้อ Xiaomi นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับว่าจะมีปัญหาอะไรระหว่างจัดส่งหรือเปล่านะครับนะเรามาดูรอยบุบรอยอะไรนะตรงนี้ก็ถือว่าโอเคครับผมไม่มีรอยบุบรอยอะไรเลยนะครับสุดยอดเลยนะครับส่งแล้วก็ส่งเร็วมากด้วยนะครับร้านนี้นะฮะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะแกะนะครับ โอเค นี่อะไรเนี่ยอ๋อนี่เป็น SD card นะครับผมสั่งก็จะมีแบบเป็นชุดนะครับ SD card มาให้ด้วยนะครับของผมเป็นขนาดนะครับ64 GB นะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้เป็น Xiaomi Camera 2K นะครับมีตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้เป็น SD card 64 GB นะครับยี่ห้อของเป็นของ Samsung นะเดี๋ยวเรามาดูด้านในตัวนี้กันเลยตัวนี้เป็นกล้องวงจรปิดที่ใช้ Wi-Fi 2.4 ขึ้นความถี่นะครับของ Wi-Fi โอเคเดี๋ยวผมจะแกะดูข้างในนะครับ มันแกะยากจังวะ โอเคตัวนี้ผมสั่งมาในราคา 1,600 บาทนะครับประมาณ 1,500 ประมาณนี้นะครับถ้าไม่รวม SD card ก็จะประมาณ 1,200 นะครับก็ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะครับฟึบ โอเคแกะดู ดึงขึ้นมา อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อตัวนี้มีคู่มือนะครับคู่มือการใช้งาน นะฮะแล้วก็จะมีขา ล็อกนะครับ แล้วก็จะมีสายเสียบเป็น USB Type อะไรเนาะเดี๋ยวผมดู USB USB ธรรมดานะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะแดปเตอร์มาให้ด้วย หรือว่ามีอยู่ปะไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นขายึดนะครับแล้วก็จะมีพุกนะครับแล้วก็สกรูนะครับในการเจาะนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวพระเอกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ด้านล่างนะครับก็จะมี เป็นตัวล็อก แบบนี้นะครับใส่แล้วหมุนนะ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นปุ่ม รีเซ็ตนะครับเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับแล้วก็จะมี USB แล้วก็มีลำโพง นะครับ โอเคโดยรวมๆก็จะประมาณนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับที่ของมาให้นะฮะ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับอะแดปเตอร์ก็เป็นหัวชาร์จนั่นแหละนะครับไม่มีนะ ไม่มีมาให้นะครับไม่มีเลย เราเอาเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวการแกะกล่องโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย